สาเหตุที่ไม่ขึ้นไปเพราะว่าเราเจอกันบ่อยแล้วเราจะเราจะรู้สไตล์แก
อืม
เพราะว่าพี่เดชาเนี่ยแกก็จะยียวนกวนประสาทเป็นปกติแกอยู่ละนะฮะ
อาจารย์ใจเย็นนะเดี๋ยวพูดอะไรไปวันนี้เดี๋ยวโดนอีกนะอาจารย์นะหนูไม่ไปด้วยนะ
ก็คงไม่ก็คงพี่เดชาแกคงใจกว้างก็คือเราอธิบายเพราะว่าเมื่อวานแกออกจากศาลมา ก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ทันทีแกก็ให้ให้สัมภาษณ์นะครับพาดพิงอาจารย์อ๊อดค่อนข้างเยอะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแกแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะว่าในประเด็นที่แกพูดเมื่อวานนี้อะไรอะไรยังไงบ้างนะครับแกก็บอกว่าอาจารย์อ๊อดไม่ได้มาศาล
อืม ค่ะ อืม
นะฮะก็ความจริงแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ไม่ขึ้นไปเพราะว่า
ค่ะ
กลัวมีวิวาทะ
อืม
กลัวกลัวใจตัวเอง
ค่ะกลัวใจตัวเองคืออะไรอะคะอาจารย์
<laughs> ก็เขาเขาเออใช่ฮะก็ว่าหนึ่งก็
กลัวอดไม่ได้อย่างนี้เหรอ
ถ้าเราแพ้นะครับเขาก็คงตามสไตล์เขาอะนะคาดว่านะเขาก็คงจะ
ค่ะ
เยาะเย้ยอะไรประมาณนี้แหละนะครับนะฮะหรือ สไตล์เขาเวลาเจอกันเนี่ยเขาก็จะยียวนกวนประสาทอยู่ละก็จะทำให้
อืม
เราเสียสุขภาพจิต
อืม
นะครับเพราะว่าเวลาสู้กันทุกคดีเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้โดยตลอด
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นศาลปทุมศาลไหนศาลศาลไหนก็ตามเนี่ย อาจารย์อ๊อดจะใช้วิธีการเดินออกจากห้อง
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะไม่มีสมาธิ
อืม
เรื่องนี้ถามพี่เปียกได้พี่เปียกอนันต์ชัยชัยเดชอ่ะแกก็โดนมาละนะใครใครที่อยู่ในห้องแล้วทนฟังแกได้เนี่ยอาจารย์อ๊อดถือว่าเป็นเป็นเป็นพระพุทธรูปอ่ะ
ค่ะ อืม เออ
<laughs> ก็คือ
ค่ะ
นั้นอาจารย์ก็เดาสถานการณ์ได้ว่าหนึ่ง ลูกศิษย์ก็รายงานมาตลอดว่าเออมีเข้ามากี่คน
ค่ะ
นะก็ขนกันไปเป็นขโยงเลย
ค่ะ
นะก็เหมือน นักมวยอ่ะนะฮะเวลาขึ้นชกก็จะมีพี่เลี้ยงมาเต็มเลยนะฮะโอ้โหถือกระเป๋านั่นนั่นนี่นี่เพราะความมั่นใจมาเต็มเลยนะฮะ
ก็ทีมงานแกหรือเปล่า
ทีมงานเต็มเลยนะฮะอ้าวลูกศิษย์อาจารย์อ๊อดเหรออ้าว
เออ ค่ะ
เจ้านายไปไหนไม่มาเหรออาจารย์ไม่มาเหรอ
เออกลัวหรือเปล่าเอออาจารย์จะถามอยู่พอดี
เออไอ้กลัวแพ้ดิอย่างเงี้ยเออ
เอออาจารย์ไม่ขึ้นไปเพราะอาจารย์กลัวหรือเปล่า
เห็นไหมแค่นี่นี่ศาลท่านยังไม่ลงบัลลังก์มาเลยนะฮะเอาละเราก็อืมโทรศัพท์อยู่อ่านไลน์อ่าโทรศัพท์คุยกับคนอื่นนะฮะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็พิมพ์ไลน์มาบอกนะลูกศิษย์ก็ออกไปข้างนอกห้องแล้วก็พิมพ์ไลน์มาบอกว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะไร
อืม
ก็เลยเอองั้นผมไม่ขึ้นไปแล้วกันนะก็บอกเงี้ยเพราะว่าถ้าขึ้นไปก็เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้อีกแล้วก็มี
ค่ะ
อ่าคู่อะไรคนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าอาจารย์อ๊อดมากันเยอะเลย นะก็เอฟ
อาจารย์อ๊อดก็โจทย์เยอะเหรอคะแบบนี้
ไม่ไม่เชิงครับแต่ว่าเขาไม่ชอบขี้หน้าอาจารย์อ๊อดแล้วก็มีอดีตทนายที่อาจารย์อ๊อดเคยเคยไล่ออกจากงานเนี่ย
เออ เออ
ก็ไปอยู่ในนั้นด้วยเราก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าไปตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วนี่แล้วจากนั้นก็ส่วนใหญ่จะเราจะไปศาลคนเดียวกับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่เป็นทนายคนหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
เราจะไปกันน้อยๆสองคนเพราะแล้วเราก็มั่นใจว่าโอ้โหขึ้นไปเนี่ยโดนเยอะแน่
ค่ะ
<laughs> นะก็เลย
คือถ้าแพ้ใช่ไหมขออนุญาตอาจารย์อ๊อดสมมุติถ้าเกิด
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ
เออ
อ่าถ้าถ้าถ้าชนะก็กลัวใจตัวเองเช่นกัน
อืม
ไอ้วีดวิวแถวนั้นก็คงจะน้อยคงโดนขังก่อนเพื่อนเพราะว่าละเมิดอำนาจศาล
ก็เลยกลัวใจตัวเองอยู่ข้างใต้สงบสงบดีกว่า
กลัว กลัวมากเลยเลยอยู่ข้างล่างอยู่ในรถนั่นแหละนะครับ
แสดงว่าอาจารย์อ๊อดก็ตัวตึงเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมคะ
โอ้อาจารย์น็อตก็กวนตีนคนเยอะเตียกวนชาวบ้านนะฮะก็คือคือนิสัยอาจารย์น็อตเนี่ยอยู่โดยสงบ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มาลุกรานเราเราเราจะไม่กระทำกลับ
อืมอืม
นะฮะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยเดี๋ยวรู้ดีตอนนี้เราเป็นพี่น้องรักกันมากนัดทานข้าวกันตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่หนุ่มกับอาจารย์น็อตนิสัยคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะแต่ว่าแกหล่อกว่าแค่นั้นเอง
ค่ะอันนี้ต้องยอมพี่หนุ่มแก
ครับ
อาจารย์อ๊อดเมย์ถามหน่อยแล้วอาจารย์อ๊อดน่ะก็ชนะคดีมาแล้วเนาะอาจารย์อ๊อดจะไปโพสต์กับว่าเขาทำไมว่าเดชาร้องไห้เอามีโพสต์ไหมยืนยันหลักฐานขึ้นมาหน่อยค่ะอาจารย์อ๊อดก็ไปโพสต์เนาะ
ครับ เออ ก็
บอกเดชาร้องไห้ในศาล
คือตอนแรกเนี่ยเราไม่ทราบเราไม่ทราบนะครับเพราะว่าท่านศาลท่านลงบัลลังก์มาก็ประมาณสิบโมงนะฮะบรรยากาศก็ความจริงต้องอ่านคดีอีกคดีหนึ่งก่อนแต่ว่าจำเลยในอีกคดีหนึ่งเนี่ยเขามายังไม่ครบ
คุณออยศรีป่ะคะ
อ่าใช่ฮะก็
ออยศรีกับทนายตั้ม
อ่า ใช่ฮะทนายตั้มฟ้องไปสี่สามคนสามคนแต่ว่าหนึ่งในสามยังมาไม่ครบศาลท่านก็เลยเอาคดีที่สองก็คือคดีอาจารย์อ๊อดมาอ่านก่อน
หมิ่นประมาทเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งก็อ่านไปได้สักพักเนี่ยนะครับลูกศิษย์แกก็อยู่ในนั้นแหละแกก็รายงานตลอดนะครับเวลารายงานก็ออกไปนอกห้องแล้วก็พิมพ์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 รายงานนะครับ
อืม
แล้วก็ก็มีช็อตหนึ่งบอกว่าเอออาจารย์ ท่านน้ำตาไหลนะ <laughs> ท่านเดท่านเดน้ำตาไหล
เห็นได้ยังไงล่ะ
นะฮะก็ทุกคนจริงๆครับจริงครับจริงจริงฮะก็
เห็นจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นจริงหรือเปล่า แล้วมั่นใจได้ไงพี่เดชจะไปร้องไห้ทำไมล่ะอาจารย์
ไม่ไม่ได้คือร้องไห้บางคนบอกว่าฟูมฟายนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ร้องไห้เนี่ยแกอาจจะ ปลื้มปริ่มนะฮะแบบยินดีหรืออะไรก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
หรือ สะเทือนใจได้หมด
อืม
นะครับเป็นหลากหลายอารมณ์หรือว่า แพ้ฝุ่นน้ำตาไหลก็ได้
อืม
นะฮะก็คือ ลูกศิษย์แจ้งว่าแกน้ำตาไหล นะฮะเดี๋ยวเราก็เลยโพสต์ไป <laughs> เดชาร้องไห้ในศาลก็แค่นั้นแหละก็แค่รายงานเพราะว่ามีคนติดตามคดีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยบอกว่าเอออาจารย์เดชาร้องไห้นะ
เออ ค่ะ
นะฮะก็โพสต์ไปก็ไม่ได้ไปเยาะเย้ยหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่า <clears throat> จากการที่เขาเห็นแล้วเขาก็รายงานเราก็แค่นั้นเองนะครับคดีนี้ก็เช่นกันนะครับจุดกำเนิดของ
ค่ะ
<clears throat> คดีเนี่ย แต่มันก็มาจากเรื่องเก่า
ค่ะ
ในอดีต
เออจะถามต้นตอพอดีค่ะอาจารย์ตกลงเรื่องนี้สาวมาสาวไปหมายถึงกับทนายเดชานะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
มาจากอะไรคะ
ก็คือมาจาก คดีที่อาจารย์น็อตถูกฟ้องแพ่งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับที่ศาลเพชรบุรีโดยเสี่ยเปียกอันนี้ลงข่าวแล้วน้องเปียกเขาโอเคมากนะครับ
ค่ะ
น้องเปียกเนี่ยกับอาจารย์น็อตสนิทกันมากครอบครัวซีกันแต่ว่าเราทะเลาะกันเรื่องธุรกิจ
ค่ะ
นะฮะการฟ้องแพ่งเนี่ยนะครับน้องเมย์กับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าจะใส่จำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้
อืม
เช่นเราโกงกันร้อยหนึ่งจะฟ้องร้อยล้านหนึ่งได้เลย
อืม
แล้วฟ้องแพ่งเนี่ยจะฟ้องกลับเรื่องฟ้องเท็จไม่ได้
ค่ะ
เว้นแต่ว่าคุณไปเบิกความยืนยันเพราะฉะนั้นการฟ้องเนี่ยนะตะเปียกเนี่ย เสี่ยเปียกเนี่ยฟ้องจะประมาณร้อยห้าสิบล้าน
อืม
ซึ่งมูลค่าไม่ถึงแต่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาเสียหายนะ
อืม
แล้วเรื่องมันก็เป็นการสู้กันที่ศาลเพชรบุรีครับปรากฏว่ามันหลุดไปได้ยังไงไม่รู้ไปถึงคนคนหนึ่งนะฮะคนคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่พี่เดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
อ่าก็ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยอาจารย์ชื่อดังแถวบางเขนโกงหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
อ่า
อือหือนะฮะ
โกงเงิน
คนตามตาเนี่ยโอ้โหเป็นล้านนะฮะอ่าไลฟ์สดด้วยชอบไลฟ์สดตาเนี่ยไม่ใช่พี่เดนะไม่ใช่พี่เดนะครับทุกคนอย่าเข้าใจนะชอบไลฟ์สด
อืม อืม พี่เดนี่มาทีหลังพี่เลพี่เดนี่มาทีหลังเหรอหรือยังไง
คือคือ ไม่ใช่พี่เดอ่าแต่ว่าแกแกโพสต์อย่างเงี้ยโพสต์คือแล้วก็สโคว่ามาเป็นตาออสอ่ะต้องเป็นตาออสให้ได้
<laughs> โอเค ค่ะ
เราก็เห็นละเอาสื่อไม่เล่นสื่อไม่ตามเออเราก็โอ้โล่งละทั้งนั้นที่คนตามแกเป็นล้าน
อืม
ไม่ไม่ใช่พี่เดนะครับอ่าไม่ใช่นะฮะหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบห้านะพอแผนไม่สำเร็จยี่สิบห้าตุลาคมหกห้าอวตารกะโหลกแดงเลสเกา
อ่าไม่ใช่พี่เด อ่า
ก็โพสต์เลยอาจารย์อ๊อด
อ่า
<laughs> นั่นแหละร้อยห้าสิบล้านไปโกงชาวบ้านเขาตึ๊ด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 
อ่า อ่า
โอ้โห เอ่ยชื่ออ่าระบุอาจารย์ชื่อดังสโคปมาเป็นอาจารย์อ๊อดมอเกษตร
ค่ะ
ทำสายเขียวอยู่คนเดียวเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เป็นอนุกรรมาธิการเป็น
อืม
super board ของกระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ
นะคุณอนุทินเซ็นแต่งตั้งก็สโคปมาอ้าว เจ้าออสนี่เองอาจารย์อ๊อดคนดัง
ค่ะ ค่ะ
สื่อก็ลงเนี่ยฮะ
อ่า
สื่อแรกที่ลงโหนกระแส
อ๋อมาเกี่ยวกับพี่หนุ่มตรงนี้ค่ะ
ใช่เพจโหนกระแสลงเลยตุ้ม
อืม
โหนกระแสลงแค่นั้นแหละก็ไปทุกช่องเลยทีเนี้ยป้าบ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 จากนั้นเลย
อืม
อืมเบอร์โทรก็มีอะไรก็มี
อืม
นะพี่หนุ่มอ่านข่าวอยู่ก็ตอนนั้นทะเลาะกันนะ
ค่ะ
ตอนแรกไม่ได้ทะเลาะ
อ่าตอนแรกที่มีการฟ้องร้องกันนะ
ไลน์เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไงอ่าคุณบุ๋มปนัดดาแท้อีกเราก็ด่าบุ๋มเลย
อ่า อ่า เออ
เออทำไมไม่เช็คเบอร์โทรก็มีอะไรเงี้ยทำให้ผมเสียหายนะ
อ่า ค่ะ อืม
ถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่ชาวบ้านเขารู้กันหมดว่าเป็นอาจารย์อ๊อด
อืม อืมอืม
เนี่ยแต่เราก็ต้องตอบโต้ไงก็โพสเลยไม่รู้จะอธิบายไงแล้วเรากำลังยุ่งกับงานนักข่าวโทรมาเต็มร้อยกว่าสาย
อืม อืมอืม
สองเครื่องปึ๊บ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 
ค่ะ
เฮ้ย แล้วมันจะไม่ใช่ผมได้ไงล่ะใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็เริ่มเปิดศึกกับทุกคนรอบด้าน
ค่ะ
การเปิดศึกของอาจารย์อ๊อดก็คืออาจารย์อ๊อดอธิบาย
ค่ะ
อธิบายแต่ เหน็บไปด้วย
อ่า
อ่า
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยเออ
ก็ก็เขาเหน็บเรามาเราก็เหน็บกลับ
โอเค
ก็อธิบายตอนนั้นอาจารย์อ๊อดไม่รู้กฎหมายเลยก็ใส่หน้าเขาตรงๆเลยเอารูปมาวางปั๊บนายนี่ เนี่ยทำไม
จัดไปเลย
เออของเขาพูดนะเขายังบอกอาจารย์ดังมอเกษตร <laughs> ไม่เอ่ยชื่อเราตอบเลยหนุ่มกรรชัยบุ๋มปนัดดาปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เต็มเต็ม
โอ้หมายสารมาพี่หนุ่มเฉพาะพี่หนุ่มสิบสี่คดี
สิบสี่ค่ะดิ
ใช่ฮะ
แล้วนี่คือจบกันไปหมดหรือยังคะ
จบไปแล้วถอนกันหมดแล้ว
เอาถอนกันหมดแล้ว
เพราะอาจารย์น็อตเพิ่งฟ้องฟ้องกลับกันไปสองสามคดีก็ถอนกันหมดรักกัน
ก็คุยกันรู้เรื่องนะเคลียร์กันถูกใช่ไหมคะ
รู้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 เคลียร์กันใช่ฮะผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้จบ